ช่วงธรรมะวันละบท สนับสนุนโดย ใบหอมโปรดักชั่น สองศูนย์ศูนย์ห้า ร่วมสืบสานศิลปะและวัฒนธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สาม เก้า แปด ห้า สี่
ขอเจริญพร วันนี้ อาตภาพจะได้เชิญพุทธภาษิตบทหนึ่งที่ว่าสุขโขปุญญสะอุจโย คือการสั่งสมซึ่งบุญจะนำสุขมาให้ ถามว่าเราสะสมทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มีความสุขไหมก็มีความสุข แต่มันเป็นความสุขภายนอก เป็นทรัพย์ภายนอก นะเราจะมีนาสมื่นไร่มีควายสมื่นตัวรถทัวร์สมื่นคันสตังค์สมื่นล้านนั่นก็เป็นทรัพย์ภายนอก ได้ใช้ได้อาศัยได้อยู่ได้กินขณะที่มีลมหายใจอยู่เท่านั้น แต่การทำลายขันธ์สู่โลกเบื้องนอกเบื้องเบื้องหน้าแล้วเนี่ย สิ่งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะติดตัวไปได้เลย นอกจากบุญเท่านั้น พระพุทธภาษิตในที่ว่าสุขโขปุญญสอุจโย การสั่งสมซึ่งบุญจะนำสุขให้นะบุญนั้นจะเป็นความสุข ท่านได้ยินเสมอว่าบางทีเราได้ข่าวร้าย ว่าญาติที่เคารพนับถือเนี่ย ถึงแก่กรรมเขาจะไม่พูดถึงแก่กรรมเขาว่าหมดบุญแล้ว ดูสิคนนั้นหมดบุญแล้วก็แสดงว่าคนนั้นน่ะ ถึงแก่กรรมแล้ว ก็แสดงว่าทุกคนเราทุกคนได้อยู่ได้น่ะเพราะบุญ บุญมีสองประการด้วยกันบุญอดีตชาติเรียกบุพเพกตบุญจตาบุญได้ทำมาดีแล้วแต่ปางก่อน มาถึงปัจจุบันนี้ว่ากตบุญจตาเราก็ทำบุญ ทำบุญเพิ่มเติมเสริมต่อไป บุญนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกได้ ท่านทั้งหลาย ชีวิตเราน่าสะสมสิ่งนอกกายมามากแล้ว บั้นปลายชีวิตเราเราจะสะสมเมื่อไหร่ต้องแบ่งเป็นสามวัยวัยเด็กสะสมการศึกษาเล่าเรียน วัยหนุ่มวัยสาวขยันการงานทรัพย์เก็บสะสมเงินทอง พอประชิดมาวัยวัยสุดท้ายของชีวิตเราต้องสะสมบุญแล้วบุญเท่านั้นนะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกได้ในปรโลกเบื้องหน้าสืบต่อไปขอเจริญพร
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกินความคิดนี้ดีที่สุดคิดถึงหมดหัวใจ ก็เธอคือพื้นดินที่ชุ่มช่ำคือฟ้างามที่กว้างใหญ่ เธอคือผีเสื้อและดอกไม้คือดวงตะวันที่สวยงาม คือดวงจันทร์ยิ้มแย้มให้เรา คือดวงดาววับวามสุขได้ทุกยาม ที่คิดถึงเธอ สุขได้ทุกยาม ที่คิดถึงเธอ